แก่นนครวายเจออีฟิตบู ไม่ลง เรียบร้อย เออ ดีบัส มันต้องซ้อนอย่างเงี้ยเนอะเนอะพี่เนอะเออเออ
นี่นี่แหละต้องไม้หนึ่งไม้สอง
เฮ้ยไอ้นี่ก็แม่นไม่ใช่หรอ ไม่ลง ไม่ลง หนึ่งหนึ่ง
Rebound rebound ปล่อยปล่อย
ไป
ปล่อยให้โค้ชตะโกน
เออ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  กล้าเสียงดังอยู่
เราคอยตบมืออยู่ พลิกขวาพลิกขวา พลิกขวา พลิกขวาหนึ่ง
ไม่ลงเอ้ย
ก็บอกว่าพลิกขวาแน่นอน
เอ้ย เรียบเรียบร้อย โอ้ยไม่ลง
ไป
อีกที
ยิงยิง
ยิง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เฮ้ยมองมุมนี้มันเข้าไปแล้วอ่ะเออ
เออใช่
เออ
ไม่เป็นไรเวลาเยอะ เออไปเด้อุ้ยเดชนปิวเลย
เพื่อนมันเนี่ย สุกัสเพื่อนมัน
เอาเหรอ
เออ
ชนปิวเลย
อะไรหรอกแข็งแรงอยู่ ไงเพื่อนมันเพื่อนมัน
อ๋อ
เพื่อนมัน
นายบอกไม่เป็นไรกูให้อภัยขึ้น สวยเอ้ย
มันไม่ขึ้นข้างหน้าไปเลย
เอ้ยเออดีเด้ ขึ้น โอ้ยบัส เรียบร้อยเออเนี่ยต้องอย่างเงี้ยเนาะ
เราต้องซ้อนกันสองไม้
ครับเออเออเออ โอ้โห สวยเด้ หุย โอ้ย
ไม่เป็นไรมือมือมือ เอาให้อยู่
ไม่ลง เออดีดีดี เอาเลยเด้ โอ้ย
เอาเลย เอาไหมเอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่เวลาเหลือเยอะลูก โหลงเฉย
ยิงยิง
เย้งเฮ้ยพี่สกอร์มันขึ้นผิดฝั่งปะวะ
ไม่ไม่ไม่
สี่สองแกนนครตาม ไม่ลง
เฮ้ยทับช่วยเพื่อนดิ
เฮ้ยทับช่วยเพื่อนดิ ไอบานเปล่าเหรอ
ทับไม่โดน
ไอ้ทับไม่โดดเลยวะ
ไม่ช่วยเพื่อน rebound
พ่อภูมิใจพ่อภูมิใจ ปิดไว้ปิดไว้ เออ
อย่าให้มันยิงสองแต้มก็พอ
เออปิดไว้
มือมือดิ rebound
เด้ โอ้ย
ไป
ขึ้น
เรื่องห่วง
โอ้ยนี่ขึ้นเออ ปิดไว้ปิดไว้
พลิกขวาพลิกขวา
ปิด
rebound rebound
ขึ้น โอ้โห
เอาได้เปล่า
นึกว่าจะได้แอนวัน
ดีดีดี เปลี่ยนเดหน่อยดิเด